2 1 ตุ้งตุ้ง
3 2 1
สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถนะคะ ยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ที่จะบอกว่าช่วงนี้เป็นรถที่หาค่อนข้างยากนะคะ ได้เป็นรถแบรนด์หลัก และที่สำคัญได้รถผ่อนที่สบายๆด้วยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าวันนี้นุ่นจะมารีวิวรถอะไรนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลานะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถอะไรเอ่ยมาสำหรับตัวรถสีขาวคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นั่นเองนะคะ 1.6 ตัว G คันนี้ได้เป็นปี 2013 นะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักโฉมหน้าแบนและที่สำคัญได้สีขาวด้วยนะคะนะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ สำหรับตัวรถโฉมนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังตามหาอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าด้วยกับ Altis เนี่ยเป็นรถที่เครื่องยนต์อึดถึกและทนเป็นอย่างมาก และที่สำคัญได้บอดี้ภายในที่ค่อนข้างกว้าง และที่สำคัญช่วงล่างแน่น ๆ กันไปเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองแน่นอนอยู่แล้วว่า Toyota นะคะ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่จุกจิก และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขานี่จะทำมาจากวัสดุโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะกไก่ททหาร 4008 จังหวัดกระบี่นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวทางเราจะทำการเปลี่ยนป้ายไปให้นะคะ จะเป็นป้ายของกรุงเทพมหานคร ซึ่งยังไม่สามารถระบุตัวเลขที่ชัดเจนได้นะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้ต้องย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะ รีบนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้าที่กำลังรอคอยโฉมนี้กันอยู่นะคะ ถัดลงมาในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะให้ดูภาพรวมด้านหน้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้ก็มีการติดสเกิร์ตด้านหน้ามาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีดำค่อนข้างตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวเป็นอย่างมากเลยเนาะมาเรามาต่อกันในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะ ก็สำหรับตัวล้อคันนี้เนี่ยของเขาได้มีการเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กนะคะ ก็นี่เป็นแม็กของเลนโซด้วย ก็จะบอกว่าตัวนี้ได้แม็กแบบค่อนข้างเต็มซุ้มล้อเลยนะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางสัปดาห์ที่ 28 ปี 2019 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ซึ่งในส่วนของตัวยางเองนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะดูในส่วนของสภาพตัวยางให้อีกครั้งหนึ่งก่อนปล่อยรถนะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อเองเห็นไหมคะว่าน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมทั้งหมด และยิ่งได้แม็กใหญ่ๆขนาดนี้นะ ดูเต็มซุ้มล้อแบบ ดูหรูดูแพงนะคะ ซื้อตัวรถคันนี้ไปก็แถมแม็กตัวนี้ไปให้เลยนะ ถัดมาที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้มของตัวรถก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่กระจกมองข้างนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาพับหูกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ ส่วนฝาครอบของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ขนาดความหนากำลังดี ไม่หนาและก็ไม่บางจนเกินไปเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยมาเรามาดูใกล้ๆในส่วนของกระจกกันดีกว่าสำหรับกระจกนะคะ ก็ให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานเลยนะคะ ถ้าเป็นของแท้จากโรงงาน จะต้องเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูง่ายๆเลยเนาะถัดลงมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะมีการติดตั้งเบ้ารองมือเปิดด้านนอกด้วยนะคะ ที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีเลยเนาะเป็นตัวถนอมรถไม่ให้แบบว่ารอยกุญแจหรือว่ารอยเล็บนะคะ ขูดกับสีของตัวรถนั่นเอง อ่ะดูภาพรวมด้านข้างเนาะคันนี้ด้านข้างเขาก็มีการติดสเกิร์ตมาให้ด้วยเห็นไหมเป็นสเกิร์ตที่เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นะคะและสีของตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเนาะสีเดิมแท้จากโรงงานเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดและที่สำคัญไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะและสำหรับตัวนี้ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยเนาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้ดีกว่าสำหรับเชื้อเพลิงตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 ได้ 95 ก็ได้ หรือว่าจะเป็น E20 ตัวนี้ก็รองรับแล้วเนาะ มาเรามาต่อกันที่ด้านท้ายกันดีกว่า สำหรับไฟท้ายของโฉมนี้ก็ดูถือว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ตรงที่จะได้ไฟท้ายที่เป็นในลักษณะทรงกลมแบบนี้เนาะมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะจะเป็นในส่วนตัวรุ่นของเขานั่นก็คือ Corolla Altis นะคะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ 1.6 ตัว G นั่นเองนะคะส่วนคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยจะได้ทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็กระจกบานด้านหลังของเขาอันนี้มันอาจจะมีแบบรอยกาวเปื้อนบ้างนะคะเพราะว่าอันนี้คือรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยเนาะ กระจกด้านหลังก็แบบมีการติดตั้งตัวไล่ฝ้าติดฟิล์มทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะเดี๋ยวนุชจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะซึ่งสามารถใช้กุญแจนะคะเปิดจากด้านท้ายได้เลยหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเลย ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติไม่ได้แบบมีติดแก๊สนะ พื้นที่เขาก็จะมีแบบค่อนข้างเยอะ เก็บของได้แบบสบายๆเลย พื้นที่ภายในค่อนข้างกว้างเลยนะ พอเปิดมาในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณลูกค้ามีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมรอยทางมะพร้าวนี่สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลย ค่อยๆไล่ไปทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็ตัวนี้คือเป็นตัวบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่ารถนี่คือแบบไม่ได้มีการชนมานะคะ หรือว่าจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมานะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่เปิดให้คุณลูกค้าได้เห็น หรือว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่ก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆในการหาเลือกซื้อรถนั่นเองเนาะ ดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกัน สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็เป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ ให้ดูกันถึงสองฝั่งชัดๆใกล้ๆกันไปเลยเนาะเห็นไหมน็อตสีเดิมเช่นเดียวกันเลยสำหรับฝากระโปรงด้านท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าประทับไว้อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยนำไปทำสีนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย สบายใจ รถปี 2013 ได้โครงสร้าง body ข้างหลังนี่คือแบบเดิมกิ๊บเลยนะ ถือว่าค่อนข้าง perfect เลยอ่ะอันนี้เราก็เดินดูรอบตัวรถด้านหน้าจนมาถึงด้านท้ายแล้วต่อไปเราจะไปดูในส่วนของออปชั่นภายในตัวรถคันนี้กัน สำหรับภายในนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นรถที่แบบมี body ภายในค่อนข้างกว้างนะคะเห็นไหมพอมันเป็น 1.6 ใช่ไหมคะภายในเขาก็จะได้เป็นสีเบจแบบนี้นั่นเองนะคะโอ้โหแอร์แรงมาก มาดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยดีกว่าสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กจำนวน 1 คู่หน้านะคะนี่เลยมาดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่าสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 151,652 กิโลนะคะ ก็ถือว่าการใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะล็อตนี้รถได้มานี่คือถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ การใช้งานนี่คือบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวดูจากสภาพการใช้งานภายในของเขาสิรอยช้ำอะไรเงี้ยคือน้อยมากๆเลยนะคะนะตอนในส่วนของคอนโซลกลางดีกว่าเนาะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง ซึ่งตัวเนี้ยเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ก็สามารถฟังซีดีได้วิทยุ FM AM ทุกอย่าง อันนี้ก็คือใช้งานได้เป็นปกติเลย และในส่วนของระบบแอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อก ปรับความแรงพัดลมความเย็นของอุณหภูมิอันนี้แล้วก็ปรับเองได้ตามใจฉันเลยเนาะมีช่องเสียบสาย AUX ให้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ไฟตัดหมอกนะจะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวที่เขาติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะ เปิดมาตรงนี้ก็สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆเก็บเหรียญก็ได้นะคะ สำหรับตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นั่นเอง และในส่วนของตัวเบาะนะคะ อันนี้คือเบาะที่ยังไม่ได้แบบล้างปรับสภาพหรือว่าทำการดูแลนะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังสีเบจให้เห็นกันแบบสดๆเลยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงเลยนะ ก็รีบมารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า มาสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้คือแบบพอเขาปรับเบาะด้านหน้ามาจนสุดแล้วนะ คือพื้นที่ภายในมันก็ยังเหลือนั่งได้แบบถามว่าสบายไหมก็สบายนะ เพราะว่าถือว่าเป็น Altis นี่เป็นรถที่แบบ body ภายในกว้างนะ ของเขานี่เห็นไหมออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสาร 3 ท่านนะคะ เพราะว่ามีสาย belt ให้ถึง 3 เส้นเลย ถ้านั่ง 3 คนนี่นุ่นบอกเลยว่าสบายนะคะ พื้นที่ของเขานี่คือกว้างมาก เพดานด้านบน อันนี้คือขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ก็ถือว่าสะอาดระดับหนึ่ง แต่ถ้าหลังปรับสภาพเสร็จแล้วนะ คือไม่มีผิดหวังอ่ะสุดท้ายที่จะพาไปดูเลยนะ จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็เราก็มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ารถปี 2013 เนี่ยจะมีโครงสร้างสวยขนาดไหนกัน มา สำหรับตัวเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,600 ซีซีนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย และที่สำคัญตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลย เราไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายกัน น็อตสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ อันนี้คือรถยังไม่ปรับสภาพต้องมีเปื้อนกันบ้างเล็กน้อยนะคะน็อตแก้มด้านซ้ายเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คไล่ลงมาเรื่อยๆ จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายเห็นไหมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลย มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ ก็คานหน้าเดิมๆตรงๆทั้งหมดเลยนะคะนี่มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านขวา แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะมาจนถึงในส่วนของน็อตแก้มด้านขวาเห็นไหมแล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวา กระเถิบขึ้นมาจนถึงน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวานะคะ ก็ทุกอย่างโครงสร้างเดิมทั้งหมด แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมสภาพยังดีน็อตกริปทุกตัวอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าประทับไว้อยู่แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอก.สติกเกอร์สี และสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน 3 จุดอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ก็สบายใจได้เลยเนาะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นั่นเอง 1.6 ตัว G นะคะ ได้เป็นปี 2013 ด้วยนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาได้เลย บริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ และที่สำคัญออกรถตอนนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน หรือว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือนก็ได้นะคะ ทุกอย่างเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนั่นเองนะคะ ก็ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดและเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ